นี่มาตัดอ้อยครับ ตัดอ้อยไปคั้นน้ำ ช่วงนี้บรรยากาศวันที่ 20 24 25 พยากรณ์ท้องฟ้า วันนี้ยังไม่มีแดด จะไม่มีแดดอยู่สัก 2-3 วันเนาะครับ ก็เลยมาตัดอ้อยเผื่อไว้ ก็จะเริ่มคั้นวันที่ 28 ครับ ตามที่กรมอุตุรายงาน ผมค่อนข้างจะเป็นคนที่เชื่อกรมอุตุครับ บรรยากาศ 2-3 วันนี้ก็จะงดคั้นน้ำ ก็จะเข้าสวนมาตัดอ้อย อ้อยลำแก่ๆ ผมจะเอาไปคั้นแล้วก็จะทำเป็นน้ำตาลปี๊บครับ ต้มเป็นน้ำตาลปี๊บ นี่เนาะ อ้อยพวกนี้คือลำแก่ๆ ลำแก่มากครับผม เนี่ย ส่วนต้นท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์ก็จะแบ่งไว้อีกโซนหนึ่ง โซนนี้จะเอาไว้ทำอ้อยคั้นน้ำ แล้วก็ ตอนนี้มีเมนู มีออเดอร์ใหม่ เป็นน้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลกรวด น้ำตาลอ้อย น้ำตาลก้อนครับ วันนี้มาตัดบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ไม่ได้คั้นน้ำขายข้างทางเนาะ ผมก็เข้าสวนแล้วก็ตัดอ้อยครับ สนใจท่อนพันธุ์ก็เหมือนเดิมครับผม มีแบ่งจำหน่ายครับ ขอบคุณครับ